กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพ่อกับซ่องน้องอาเนยพี่น้องเมื่อนี้เราสิไปงานดองครับพี่น้องเอ้ยครับไปน้องแกมบุม
กำลังสิย่างพี่น้องเอ้ย
<laughs> กำลังย่างนำทางพี่น้อง แต่ว่าเขานั่นแหละเราจะข้าไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเขาก็ได้ ตื่นมาบัดเผื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็สวยแน่เนาะ
กล่องกับมุมมุมแต่
ตอนนี้ก็มาเฮือนดองพี่น้องยังบ่แม่นเฮือนดองดอกนี้เฮาย่างลัดเฮายังบ่ฮอด ป้าไอคิว
คำจินี่
สบายดีพี่น้อง
เอ้
เบิ้งสิแขกถ่ายเค้กเพื่อนหลังๆมาเบิ้ง
ย
ถ่ายโลด
เมื่อแต่เห็นเลยฮะ
สาวหัวแตกมาหาย โอ้ยาย
บ่าวบ่ได้เอ้าอุ้มซื่อๆโอ้ย
เอาพี่ลูกว่าพี่ ป้าตัวแม่ปุ้งหนึ่งข่าวบ่เฮ้ย
โอ้ย
แม่
สบายดีพี่น้อง
แต่แม่ปุ้งหนึ่งข่าวพี่น้องเอ้ยไพ่มันติดอยู่บ่คือตาสิบ่ติดแท้ขี้ทอกขี้เท้าคือบ่เห็นขวดออกนะ
เอาพาเป็นหมอมาช้อน
ป้าเธอจะแต่งตัวงามๆมาล้างถ้วยบ่เฮ้ย
โอ้ยมันมีคนล่างเฮ้ยต้องกับบอยอ้ยากซอยเต้นนะบ่หมอ
โอ เป็นกะหากะล้างถ้วยแล้วอยู่เฮือนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้าง หากะมาจะเบิ่ง
อืมกูก็ว่าอยู่เบิดมือแต่ว่าเดี๋ยวปีหนา
บ่เห็นแล้วตั้งเมื่อนอนบ้านย่าอาเนยนะฮะกะมามืดๆนี่มาฮอดพอดีเจ็ดโมงแลง
หมดเนาได้มากก็
มาอยู่ <coughs> บ่ต้องสิล้างหม้อนนะเฮ้ยสไลด์ตวด
มวนอยู่จังซั่น
<coughs>
บอกปวดหัวอีกอยู่แผนกนี่นะ
ล้าง บ่เฮ้ย
โอ้ยมาโลด
ดีดีมาไว้แผนกนี่แหละดี
ขาดน้ำมัน
อืม
แต่ก่อนนะ
อืมอืมอืมแช่ไว้ก่อนเฮ้ยล้างถ้วยล้างซ้ำงานดองเจ้าสาวปากแดงพี่น้อง <laughs> เจ้าสาวปากแดง ไปอยู่กับลูกมึงมาดาม
เมียนมาเบิ่งดูพายุน้ำแม่งลูกมันเบิ่ง
โอ้ ยเอา
ตัวหิน
ปัสนีป้อนข้าวลานบ่
สบายดีพี่น้องเล่นแม่กันแล่นมาแหละสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีร้านดอก ขี้ตัว
อันนี้มากินข้าวลูกมามา
คิวก็เฮ้ยผู้นั้นไม่ใช่บักไอคิวน่ะ
ขนมอยู่เพื่อนทางก็มีลูก
โอ้ย
ถ้าหัวแตกมากจะกินขนมปะลุงเอ้ยเนี่ยนี่มาซื้อขนมนะหารค่ะเขาได้หายนี่ มาดองเขาจะกินขนมจะมันสะอาดเอายังอีก ฮะ ยังก็ ช่างบ่มีแล้วลูกบ่เอาบ่เอาตอนนั้นมันเย็นมาป้าป้า แม่สิจ่ายเงินเขานี่ มาจ่ายเงินซาแลนพี่มาพี่ มาเบิ่งทางนี้เลยพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นแขกเนาะ เพิ่นกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นแขก แขกหับเซินเลยพี่น้อง แขกหับเซินมากินข้าวพี่น้องเอ้ยก็สิจัดแบบบ่ใหญ่บ่โตปานใดเนาะแบบธรรมดาพี่น้องเอ้ย จัดแบบธรรมดาเนาะแบบบ่ใหญ่
พระพันนี่แล้วว่า บ่มีบ่แม่หมอเพิ่น
ป้าท่านนี้ก็มาเบิ่งพี่น้องอาหารการกินเพิ่นเตรียมไว้ให้อัน เพิ่นเตรียมเนาะนี่ก็ได้
บ่เป็นหยังอาจารย์บ่นี้เนาะ
อืม
พอหลังจากอาจารย์กลับมา
เป็นกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยแบบ
เขาก็เอาผ้าขวัญแล้วมาพูด พูดพระอาจารย์บอกเขาได้
เป็นลาบเป็นก้อยเป็นปลาเป็นต้มผักหนึ่งผักหมักแตงเนาะเป็นแบบ
มันบ่มีในพูดได้เลยเพราะเขาว่าภาษาประเพณี
แนวอยู่แนวกินแหละพี่น้องจัดไว้ให้พระเนาะ
ท่าน โตกไม่สันคันไม่แก้วมันก็บ่มีเลยนะว่าหาที่ตัวหาตัวผิดที่บ่เว้าแม่ผู้เว้าก็ขี้ตัว
มีข้าวต้มขนมขนมข้าวต้มพี่น้อง อ้าว นี่ก็
แม่นบ่ล่ะ
นั่งจัดข้าวปุ้นบ่อยู่เทิงนี่บ่
โตกไม่สันคันไม่ ถามว่าโตกไม่สันจริงบ่
นั่งจัดข้าวปุ้นบ่
คันไม่แก้วจริงบ่
อยู่ไสแม่เอ้ยแม่เอ้ย
คันบ่จริงลาว่าคันเฮาบ่ตัวเฮ็ดได้อาจารย์
อ๋อพี่น้อง
บ่ยากอาจารย์ว่าเขาบ่จะตัวอาจารย์ต้องฟังให้เข้าใจซะก่อนอย่าไปเว้าสี่สิบห้ามันผิดกับเขา
มีพระอาจารย์เพิ่นอยู่ทางในพ่อพี่น้อง
ถ้าเขาเชิญจะไปบ้านเฮาเงินดอกไม้เนาะจุ
นั่งอยู่ทางในพ่อเนาะ
เทียนคู่นะมหาศิลวัตรเนาะ ให้เจ้าถามลูกหลานว่าสูสิเอาแบบตัวหรือแบบบ่ตัวเจ้าต้องถามเขาก่อน
หาหาองค์พี่น้อง
คันเขาจะให้ตัวเจ้าตัวโลดเจ้าบ่บาปดอกเขาเขาจะให้ตัวตัวโลด
พี่เจินก็นั่งอยู่ใน
คันเขาเอาเอาแบบบ่ตัวเจ้าก็แบบบ่ตัวแบบบ่ตัวจังไดอาจารย์อ้าว
แบบว่าเอาพระขึ้นมาเฮือนพี่น้องพระอาจารย์ขึ้นมาพี่น้อง
เห็นจังไสให้ก็เว้าจังซั่น เป็นบ่พ่อใหญ่เป็นเคยไปตัวเขาจะบ่ล่ะ โตกสแตนเลสก็ว่าโตกสแตนเลสขันพลาสติกก็มันพันพลาสติกขี้ตัวเฮ็ดหยังตายเฮ็ดโลจะเว้าอื่นนั่นขี้ตัว ลาว่าเขานอกกับไปสู้เอาแบบตัวหรือบ่เอาแบบบ่ตัวพ่อใหญ่เนาะเขาใส่โตกกระโตกสแตนเลสขันกะขันพลาสติก มีเป็นมักเบงต้มไก่สุกแล้วก็ยกมาเขามันว่าอย่างไรล่ะอาจารย์อ้าวเขาบ่ได้ตัว
<laughs>
เออได้ประเพณีไผบอกว่าบ่ได้แต่จะตัว แม่นหรือบ่แม่นไม่ออกบ่ได้ผิดบ่ตาย บ่ตายเฮ็ดก็บ่ตายพาขวัญบ่ตายดอกบ่เฮ็ดพาขวัญแล้วตายบ่แม่นผิด อาจารย์บ่เคยห้าม แต่ว่าให้มันเข้าใจเห็นหยังก็เว้าอันนั้นผู้เว้าหั่นน่ะโตกสแตนเลสก็บ่สแตนเลส มีขันพลาสติกก็ขันพลาสติกมีขันบักเบงกับขันบักแบงต้มไก่ก็ต้มไก่แบบไก่ตัวทอนึงยุ่งสักกะปั่น เห็นบ่มันก็ผิดละตัวกันนะประเพณีประเพณีขี้ตัวบ่ได้พ่ายแม่นบ่ล่ะปฏิบัติ ต้องรู้จักหน้าที่ของผัวต่อเมียเมียต่อผัวแม่ต่อพ่อพ่อแม่ต่อลูกมีเบิด
อาจารย์พี่น้อง เพิ่นสั่งสอนพี่น้อง
แต่เพิ่นบ่นำมาใส่ก็เลยใส่แต่ประเพณีของพราหมณ์ไปพอเขาก็เลยบ่ฮู้กะจักเลยบ่เห็นบ่ฮู้จักก็เลยเพราะบ่นำมาเว้าเด้
เจ้าสาวพี่น้องห้องเจ้าสาว
มันมีมาแต่ใดแล้ว
พ่อใหญ่จอยกินข้าวแล้วบ่พ่อใหญ่จอย
ผมบ่ฮู้ ว่าเอามาสอนเข้าไปของใหม่
จะกินข้าวแล้วพ่อ
ไม่เลยจะเปียกข้ามข้ามตายหลายเกินไปเด้
เออ
มันสิไหม้ได้อีก เอานะ
สาวหัวแตกก็มางานดองนะแม่ เออ
มันเก่าหลายมันก็
เออลงมาลูกลงมา อีหละอีหละกินข้าวแล้ว กินแล้วบ่
อันนี้เห็นบอกที่ไม่
เด้อลงมาลูกลงมา
แต่ไม่ไม่ได้กิน
ค่อยๆลงมาดีๆอย่าแนมเบิ่งคนอื่นลงมา ตอนนี้โตเพื่อนนั่นนี่ลูกอ่ะลงมาก่อน
ตั้งอยู่แบบโอ้ยกมือไว้
แขกคนกับบลายพี่น้องกันแบบจัดธรรมดาพี่น้อง
แต่ว่าดึงมา
อืม
อันนี้เป็นแล้วอาจารย์มาดึงมาดึงแล้วก็
พอได้กินแล้วแล้วก็เมื่อเนาะในเฮือนซ่านเพิ่นก็
กล่าวหาเอากองไม้
อืมหมอขาวพี่น้องสามหัวพี่น้อง เฮ้ยตัวหัวต้นนี้คือบิดเลยเง่งแต่เฮ้ย
ตัวยามนี่ยามหนาวนี่แหละ
ต้นนี้ขึ้นอายเลยพี่น้องเอ้ย
มากระสีก็กับกุ้งกูอยู่
โอ้
หาก็เห็นหน้าอีนี่
หากมาแต่เวียกเวียกลาย หาเงิน เฮ้อน้องอย่ากลัวเลยพี่น้องเอ้ยว่าว่าอย่าออกว่าอย่าออกพี่น้อง
หาแต่แต่เงิน
ไปแก้บักขาม ที่บ้านหยาเนยพุ่น
แกบ่ได้เฮ้ยบ่มีมะขามคือต้นมะขามบ่ได้
ขามซื้อเขาไปก็ไม่น้องแกมบุมซื้อเขาเจ้า
แก กระสอบไปได้เฮ้ย
บ่ฮู้ซื้ออันอันซื้อสองแสนนั่นได้สามสิบสอบ
หากว่ามันลงก็ได้ สองแสนได้สามสิบสองนั้นมันก็เอาแหละ
สามสิบปลายสอบ
มันสื่อได้เนาะ มันพอซื้อเด้อ มันสื่อสอบได้เนาะ เขามาตะดำไปซื้อนะซื้อสอบหนึ่งสามสิบ
อืม
สามสิบพัน
ซื้อสองแสนได้สามสิบสอบนี่แหละ
สองแสนได้สาม มันสื่อสอบได้พัน
แม่น บ่อึดบ่ขามอยู่นั่นน่ะ
ทำสอบแล้ว ห้าพันกีบยังว่าเกิน
อันนี้หม้อต้มกระดูกพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ต้นน่ะก็ต้มคือกันบ่หรือแกง
คือกันอันเดียวกัน เพราะว่าอันนี้มันมีไฟอันนี้บ่ได้มีไฟก็เลยอุ่นๆเอาเด้
เออเออเอาไผ่อุ่นๆเอาสองหม้อพี่น้องป้าสองหม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ยน่ากินน่ากินแกงเพิ่นอืมสิมือเจ้าบ่แกง เออเป็นคนตากกระสือ โดยสองหม้อพี่น้อง ไอ้คิวก็นอนแท้ๆแม่ก็บ่พาเมื่อหัวกล้วยปันหัวหมอลำเลืองพี่น้อง เออรับแล้ว ปันมองปันหัวหมอลำเลืองพี่น้องเอ้ย
ไปกินน่ะ
แม่น้องสิเอาเนยสิกินข้าวพี่น้องปัสนีกินข้าวปุ้น
อย่าลืมเผาน้ำส้มฮะเด้อป้า
เจ้คนงามมันก็กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ตัดใส่หมากละคำบ่ อืม กินข้าวนำกันพี่น้อง
กัดกะปิมันเด้อ
สวัสดีพี่น้องมาน้องเลยกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย งานเราจะช่วยจ้ะ
ไผไผน่ะทุกคน ป้าสาวสนีเขามาโอ้ยติดดังสนั่นอยู่สนีนั่น <laughs> โอ้ย ป้าเจเจเลนนี่กินบริเหียตับบริเหียนะทุกคนเลย
กินข้าวปุ้น น้ำส้ม เออรับแล้วเราจากนอน
บ้านเฮาเองก็สิกินประมาณนี้แหละเนาะทุกคน กินอยู่ไสก็ได้ กินแถวโต๊ะแถวตั้งหมองเห็ดกินนี่แหละ
ยางแพ็ค ก็ยังไม่ได้จ้ากินดีเด้อ กินอยู่แล้วก็ได้
ผู้ใดก่อนนะใหญ่
ใช่
นั่นแหละนะ
ชะนี
บ่เพิ่นเฮ็ดหยังก่อนน่ะนะ
ญาติไอ้ซินี่ไปเลย
บ่ น่าท้องหาแต่สินี่ป้าไผกับปู้พอแล้วสินี่ป้า
ไอ้ไอ้ซื้อมาตักเลยกัน นี่ลุงนี่ ไปซีมันนี่ก็ แตงให้แขกอันบ่แม่นแขกถ่ายกินน้ำลังลูก หนวดแต่กินน้ำลังลูก เออ เออขอบคุณ
น้องคลิปนี้ก็จะลำลาพาจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแกงมุ้งเด้อปลาลูกมาเป็น
สนี่มิสนี่สนี่นี่สายซีมนะปลาลุงเลย
ยายยาย
มันอยากจางจักหน่อย
เลิศค่ะ
ให้ให้ให้อาเนยชิมด้วยค่ะ ชิมด้วยล่ะ เอ้ยอยากชิม ปลาสวยถ้วยไม่นอกแกบุมกินด้วยนะทุกคนถ้วยตีนช้าง
กินน้ำกันได้พี่น้อง
คนน้อยๆปลาทองใหญ่ๆเลยกินหลายทุกคนเลย
มาดีอีกรอบพี่น้องยังบ่อิ่ม
ใจคือเอาลงมา
อาหารการกินพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางแม่ครัวล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ย เฮ้ยทำล้างถ้วยล้างบ่วงอีน้องเสื้อลายนี่มันคือโพดโพได้อีน้องเนาะน้องเนาะ เฮ้ยเสี่ยวกันได้ เฮ้ยซุมโตมั่นใจบ่เตียงนะเฮ้ย นี่ระยะมันหักลงดิ อืม ทีมงานหมองคนพี่น้องป้าเจ้าก็ตำสองโขกนี่แหละบ่ป้า อืมตำแสบนะยายดูทางอืมเขาสั่งให้เจ้าตำแล้วของซีมือ ซีมือล้วนๆเลย สามสูตร หึ หึ
โอ้ยทุ่งเป็นแพ็คนะญาติกันอยู่ก็หมองจกเขามันก็มันใช้มันเบิดมันยังไปยิบมาดูปลาเรามันเขาจกเขาเด้อ เออญาติมาลุ เฮ็ดได้ไรเป็นห่อ
ห่อ น้ำนี่นะ
จักสูตรก็
สามสูตร
โอ้สามสูตรกระเทิมสามถุงลองเขาอยู่ใช่บัดนี้
พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี